น้องๆครับใน อี พี ที่ ยี่สิบ นี้เราก็จะมาเพิ่มตัวอย่างกันนิดนึงนะครับสำหรับเรื่อง Resultant นะ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันเลยนะครับเขาบอกว่าให้เราแทนโหลดนะครับที่กระทำกับเฟรมนี้นะครับ โดยให้มันเหลือแค่ Single Resultant Force ให้มันเหลือแค่ Resultant Force อันเดียวนะครับแรงลัพธ์อันเดียว แล้วก็ให้เราระบุด้วยว่ามันกระทำผ่านที่ตำแหน่งตรงไหนนะครับของ Member ซี ดี โดยวัดจากจุด C ครับ เอาเดี๋ยวเรามาหา Resultant กันนะจำได้ไหมครับ Resultant ก็คือการที่เรายุบแรงทั้งหมดเลย และโมเมนต์ทั้งหมดเลย ให้เหลือเพียงแค่แรงเพียงแรงเดียวเท่านั้นเองครับ คือแรงลัพธ์ Resultant นะ วิธีทำก็ง่ายๆเลยครับ มาดูเลย วิธีทำเราก็จะรวมแรงทั้งหมดเลยครับ อ่า พี่ก็จะบอกว่าพี่ให้แกน x ทางขวาเป็นบวกนะครับ ขึ้น y เป็นบวกครับ อ่า มาเริ่มเลย เอาแรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ห้าร้อย นะ อ่า พี่ก็บอกว่าทางขวาเป็นบวก ซิกมา เอฟ เอ็กซ์ นะครับ เท่ากับ หรือเรียกได้ว่าเป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับ องค์ประกอบของแรงลัพธ์ตามแนวแกน x นะ ห้าร้อย แตกไปตามแนวแกน x ครับ นี่จะได้เป็นเส้นนี้เลยนะครับ นี่เส้นนี้ เป็น ห้าร้อย คอสใช่ไหมครับ ห้าร้อย คอส หกสิบ แต่ว่ามันพุ่งไปทางด้านไหนครับน้อง ด้านติดลบนะ ดังนั้นก็เลยต้องเป็นลบ ห้าร้อย คอส หกสิบ ครับ โอเคไหม ติดลบนะ จบไปหนึ่งแรง ถัดไปครับ แรง สองร้อยห้าสิบ แตกแนวแกน x ครับ ได้ลงมาอย่างนี้เลย นี่ น้องๆครับ เวลาเจอสามเหลี่ยมนะ ถ้ามันแตกแรงลงมาแนวนอน ให้ดูระยะแนวนอนเลยครับ ระยะแนวนอนคือสี่นะ ดังนั้นเป็น สองร้อยห้าสิบ ให้เราคูณระยะแนวนอน สี่ แล้วหารด้วยด้านเส้นทแยงมุมของเราคือ ห้า หรือด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยแหละ นี่นะครับ แล้วมันก็หันไปทางทิศลบ x อีก ดังนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นลบ สองร้อยห้าสิบ ครับ คูณด้วย สี่ส่วนห้า โอเค แล้วอันนี้มีแนวแกน x ไหม สามร้อย ไม่มีแนวแกน x นะ ดังนั้นก็หมดแล้วนะครับ คิดเลขออกมาตัวนี้ก็จะได้เป็นลบ สี่ร้อยห้าสิบ ครับ เครื่องหมายลบก็บ่งบอกว่าอะไรครับ บ่งบอกว่ามันชี้ไปทางซ้ายถูกไหม ดังนั้นพี่ขอเขียนเป็นขนาดและทิศทางนะครับ ไปทางซ้าย อ่ะ ได้แล้วครับ หนึ่งอัน เป็นตัว อาร์ เอ็กซ์ นะ ถัดไปครับ เราจะไปหาองค์ประกอบของแรงลัพธ์ตามแนวแกน y ดูมั่งครับ ซิกมา เอฟ วาย หรือเรียกว่า อาร์ วาย นั่นเองครับ ไปดูกันเลย เอาตัวหกร้อยก่อนแล้วกันนะครับอ้าวตัวห้าร้อยก่อนแล้วกันนะห้าร้อยครับแตกแรงลงมาเลยนี่ กลายเป็นอะไรครับห้าร้อยอะไรเนี่ย ห้าร้อย ไซน์หกสิบถูกไหมครับห้าร้อยไซน์หกสิบนะชี้ลงนี่ต้องติดลบนะเพราะเราให้ชี้ขึ้นเป็นบวก ลบ ห้าร้อย ไซน์หกสิบครับโอเคไหมหนึ่งแรงผ่านไปตัวนี้สามร้อยชี้ลงอีกแล้ว ติดลบสามร้อยนะครับลบสามร้อย ตัวถัดไปครับสองร้อยห้าสิบก็แตกแรงตามแนวแกน y ครับนี่ดึงอย่างนี้เลย อันนี้เป็นแรงแนวตั้งใช่ไหมให้เราใช้ระยะแนวตั้งครับก็คือสาม สองร้อยห้าสิบคูณสามหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากหรือเส้นทะแยงมุมเส้นเฉียงห้าตลอดเลยนะครับชี้ลงอีกแล้วลบสองร้อยห้าสิบคูณ สามส่วนห้าครับ โอเคแค่นี้แหละกดเครื่องเลยได้ลบ แปดแปดสามจุดศูนย์หนึ่ง นิวตันครับ โอเคเราก็ จะมาเขียนทิศทางของมันนะติดลบใช่ไหม แปดแปดสามจุดศูนย์หนึ่ง นิวตันติดลบก็คือทิศลงนั่นเองครับโอเคไหมครับตอนนี้เราได้แล้วเป็น องค์ประกอบของแรงลัพธ์ตามแนวแกน x นะครับนี่นะ แล้วก็องค์ประกอบของแรงลัพธ์ตามแนวแกน y นะครับ ไอ้สองตัวนี้นะครับเราเอามาเขียนเป็นเวกเตอร์ r ได้แบบนี้เนาะสี่ร้อยห้าสิบอ่ะเดี๋ยว ลืมติดลบนะครับมันชี้ทางซ้ายใช่ไหม ก็เลยต้องเป็นลบ สี่ร้อยห้าสิบ เวกเตอร์ i นะครับแล้วก็ลบ แปดร้อยแปดสิบสามจุดศูนย์หนึ่ง j นิวตันนะครับถ้าใครอยากจะหาขนาดก็หาได้เลยอ่ะมาดูกันเลย แต่พี่วาดแกนให้ดูนิดหนึ่งนะครับเพื่อเพิ่มความเข้าใจหน่อยนะ สมมติอันนี้เป็น จุด C นะครับเขาให้เรา หา resultant ใช่ไหมแล้วก็วัดที่จุด C ดังนั้นพี่จะใช้จุดอ้างอิงเป็นจุด C นะครับแบบนี้ อ่ะอันนี้ให้เป็นแกน y อันนี้เป็นแกน x นะครับ แล้วก็ให้จุดกำเนิดเราเนี่ยสมมุติว่าเป็นจุด C แล้วกันนะ อ่ะมาดูกันเขาบอกว่าเวกเตอร์ r ของเราเนี่ย องค์ประกอบของแรงตามแนวแกน x มันเป็นลบสี่ร้อยห้าสิบก็คือด้าน x ลบนะครับตรงนี้ rx นะครับ สี่ร้อยห้าสิบส่วน ry ก็ลบเหมือนกันลบแปดร้อยอ่ะ แปดร้อยนะครับ แปดสิบสาม จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ดังนั้น นี่ครับ ตัวนี้คือ อาร์ วาย ถูกไหม ตัวนี้คือ อาร์ เอ็กซ์ ครับ อ่ะ แล้วนี่ก็คือเวกเตอร์ R ของเราครับ โอเค แล้วเรามาหามุมหน่อยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะหาทั้งขนาดและมุมเลยนะครับ อ่ะ R ของเรานะ หรือเขียนแบบไม่ใส่เวกเตอร์ก็เป็นขนาดเหมือนกันนะครับ square root เลยนะครับ จำได้ไหม square root เลขหน้า i ยกกำลังสองครับ สี่ร้อยห้าสิบ บวกเลขหน้า j ยกกำลังสอง ถอด root ออกมานะครับ ตัวนี้จะได้อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์หก นะครับ โอเค ทิศทางเราจะใช้มุมเทียบกับแกน x นะครับ ดังนั้นก็เป็น arctan เอาค่า y ส่วนค่า x เลยนะครับ ดังนั้นก็ค่า y คือ แปดแปดสามจุดศูนย์หนึ่ง ค่า x ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ กดเครื่องออกมาได้เป็น หกสิบสาม องศานั่นเองครับ อันนี้คือขนาดและมุมของแรงลัพธ์ของเรานะ อ่ะ ตอนนี้เรารวมแรงทั้งหมดให้เป็นแรงลัพธ์เพียงแรงเดียวแล้ว ต่อไปมันเวลาเราย้ายแรงไปที่จุดใดจุดหนึ่งเนี่ย อย่างเช่นจุด C มันจะเกิดโมเมนต์แรงคู่ควบด้วยนะครับ ดังนั้นก็จะไปหาโมเมนต์ที่จุด C ด้วย อ่ะ ก็เหมือนเดิมครับ ให้ทิศทวนเป็นบวกนะ ให้ทิศทวนเป็นบวก ซิกมาโมเมนต์ที่จุด C นะครับ อ่ะ มาเรามาดูกันเลย มีอันไหนมั่งเอาตัว สามร้อย ก่อนแล้วกันนะครับ โมเมนต์เราที่จุด C นะ สามร้อย มันดึงลงก็จะเกิดเป็นโมเมนต์ตามเข็มใช่ไหม แต่พี่บอกว่าให้ทิศทวนเป็นบวกนี่ ดังนั้นไอตัวตามเข็มนี่ติดลบนะครับ แรงแนวตั้งคูณระยะแนวนอนนะ แรงเป็น สามร้อย แรงแนวตั้งนะ F คูณ D นะ D ก็คือระยะที่มันตั้งฉากครับ จากจุด C ไปตั้งฉากกับนี่เลยนี่ฮะ กับแนวแรงก็คือ สาม นั่นเองครับโอเคครับ ผ่านไปหนึ่งแรง ถัดไปครับ เราก็จะไปที่ไอตัว สองร้อยห้าสิบ แล้วกันนะครับ สองร้อยห้าสิบ เนี่ย ถ้าเราแตกแรงตามแรงแนวนอนเนี่ย มันจะพุ่งผ่านจุด C พอดีเลย ดังนั้นแรงนี้จะไม่เกิดโมเมนต์นะครับ สองร้อยห้าสิบ คูณ สี่ส่วนห้า นี้ ไม่เกิดโมเมนต์ อืม ถัดไปมาดู สองร้อยห้าสิบ ตัวนี้ครับ สองร้อยห้าสิบ คูณ สามส่วนห้า ก็เกิดเป็นโมเมนต์ตามอีกเหมือนกันนะครับ ลบ สองร้อยห้าสิบ คูณ สามส่วนห้า ระยะ D ก็วัดจากจุด C ไปตั้งฉากเลยครับ ไปเลย วัดจากจุด C ไปตั้งฉาก ดังนั้นก็จะได้เป็น หก ใช่ไหม นี่นะ จากจุด C ไปตั้งฉากกับแรง หนึ่งบวกสองบวกสาม นะครับ ได้เป็น หก ดังนั้น สองร้อยห้าสิบ นี่จบละนะครับ ถัดไปครับ ตัว ห้าร้อย อ่ะ ห้าร้อย แตกแรงมาครับ ตัวนี้เป็น ห้าร้อย คอส หกสิบ รอบจุด C เวลามันดึงก็จะดึงหมุนอย่างนี้นะครับ เป็นทิศตามอีก ห้าร้อย คอส หกสิบ คูณกับระยะครับ แรงแนวนอน นี่นะ แรงแนวนอน ระยะแนวตั้งตรงนี้ครับ ระยะ D นะ ตรงที่พี่กำลังเขียนอยู่นะครับ ก็คือ สอง โอเค ถัดไปครับ ห้าร้อย ก็แตกลงมานี่ด้วย แตกแรงลงมานี่ด้วยเป็น ห้าร้อย ไซน์ หกสิบ ครับ ก็ทิศตามอีกนะ ห้าร้อย ไซน์ หกสิบ แรงแนวตั้งนะครับ คูณระยะต้องเป็นแนวนอนก็คือ หนึ่ง ตัวนี้ครับ อ่ะ โมเมนต์ของแรงน่าจะหมดแล้วเนาะ แต่ว่ามันยังมีโมเมนต์ของแรงคู่ควบด้วย สี่ร้อย ตรงนี้เห็นไหม เอา สี่ร้อย มาด้วยครับ สี่ร้อย เป็นทิศทวนเข็มนี่ ดังนั้นต้องบวก สี่ร้อย ไปด้วยครับ บวก สี่ร้อย ไปด้วย โอเค ดังนั้นเราก็จะได้ออกมานะครับ กดเครื่องคิดเลขชุดนี้เลยนะ ลบ สองพันสามร้อยสามสิบสาม นะครับ จุดศูนย์หนึ่ง นิวตันเมตร โอเค ที่มันติดลบก็บ่งบอกถึงทิศทางนะครับ ดังนั้นเราก็จะบอกว่า ซิกมาโมเมนต์ที่จุด C เนี่ยคือ สองพันสามร้อยสามสิบสามจุดศูนย์หนึ่ง แต่มันติดลบมันสวนทางกับที่เรากำหนดไว้ ดังนั้นก็เป็นทิศตามนั่นเองครับ โอเค อ่ะ ตอนนี้เราก็จะไปวาดรูปแล้วนะครับ ลองดูนะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เขาบอกว่าให้เราวัดจากจุด C ใช่ไหม ดังนั้นที่จุด C ตรงนี้นะครับ เราก็จะเขียนแรงลัพธ์เข้ามาใส่ แรงลัพธ์มันจะเป็นอะไรนะ จำได้ไหม อาร์ เอ็กซ์ เท่าไหร่ครับ อาร์ เอ็กซ์ นี่ อาร์ เอ็กซ์ เท่ากับ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ อาร์ วาย เท่ากับ แปดร้อย อะไรนะ แปดสิบสามจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วก็มีโมเมนต์ตามนะครับ โมเมนต์ตาม โมเมนต์รอบจุด C สอง สาม สาม สามจุดศูนย์หนึ่ง น้องๆครับตอนนี้เราสามารถเขียนเป็น เขาเรียกว่าเป็นระบบแรงและแรงคู่ควบเรียบร้อยแล้วนะครับถัดไปเราจะทำการ ย้าย R อีกนิดหน่อยนะครับเพื่อจะหาจุดตัดที่ Resultant ของเราเนี่ยมันตัด ผ่านเส้น ซี ดี นะครับ ซี ดี อยู่นี่นะ ซี ดี นี่ครับ ซี ดี นะ เขาถามว่ามันจะตัดที่ตรงไหนวิธีดูนะครับคืออย่างนี้เราจะต้องย้าย อาร์ วาย ไปทางขวาหรือไปทางซ้ายเพื่อให้เกิดโมเมนต์ตามอ่า ย้าย อาร์ วาย ไปทางขวาหรือไปทางซ้ายให้เกิดโมเมนต์ตามครับนี่นะ ซี ดี อยู่นี่นะครับคาน ซี ดี ของเรางี้ ถ้าพี่ย้าย อาร์ วาย มาทางขวาอย่างนี้ อ่ะตรงนี้เป็นระยะ x นะเวลามันดึงก็จะเกิดโมเมนต์ตามถูกไหมแต่ถ้าพี่ย้าย อาร์ วาย มาทางซ้าย สมมุติไม่เอานี่นะ มาทางซ้ายนี่นะครับเป็นระยะ x มันจะเกิดโมเมนต์ทวนแบบนี้ไม่เอาเราจะต้องทำให้มันเป็นโมเมนต์เดียวกันกับ เอ็ม ซี ครับดังนั้นเราจะต้องย้าย อาร์ วาย เนี่ยมาทางขวาเพื่อให้มันเกิดเป็นโมเมนต์ตามเหมือนกับ เอ็ม ซี นี่ไงโอเคไหมครับอ้าวเราก็จะเขียนบอกได้ว่า อาร์ วาย นะครับคูณกับระยะ x เนี่ยต้องมีค่าเท่ากับโมเมนต์รอบจุด C แน่ๆนะครับ อาร์ วาย คือ แปด แปด สามจุดศูนย์หนึ่ง คูณ x เท่ากับ สอง สาม สาม สามจุดศูนย์หนึ่ง อ่ะ x ได้เท่ากับ x ได้เท่ากับ สองจุดหกสี่ เมตรนั่นเองครับนี่นะ x ตัวนี้นะครับได้เป็น สองจุดหกสี่ เมตรไอตัว x นี่แหละครับเป็นจุดที่ Resultant มันจะตัดผ่านนั่นเองครับจุดที่ Resultant มันจะตัดผ่านอ่าบางคนบอกพี่แล้ว อาร์ เอ็กซ์ ไม่ได้ใช้เหรอครับ อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยถ้าเขาถามหาว่าเป็น Resultant มันจะตัดแกนแนวตั้งที่เท่าไหร่เราจะใช้ อาร์ เอ็กซ์ ขยับมาด้วยนะครับแต่คราวนี้เขาถามแค่ว่า Resultant มันจะตัดแนวนอนเนี่ย ผ่านแกน ซี ดี เนี่ยเท่าไหร่ดังนั้นก็เลยใช้แค่ อาร์ วาย ตัวเดียวเพื่อขยับหาแกน x ได้เลยโอเคไหมครับ อ่ะสรุปรูปอีกทีหนึ่งประมาณนี้นะครับแบบนี้ อาร์ วาย อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ตรงนี้จุด C ตรงนี้ x เรา สองจุดหกสี่ เมตร น้องๆครับการที่เราย้ายแบบนี้มันหมายความว่าโมเมนต์มันจะหายไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันจะเหลือแค่ Resultant อย่างเดียวแล้วนะครับ Resultant อย่างเดียวแล้วสรุปว่าจุดจุดนี้นะครับจุดจุดนี้เป็นจุดที่ Resultant ผ่านจริงๆจุดที่ Resultant ผ่านจริงๆจุดนี้มันจะไม่มีโมเมนต์ละเมื่อกี้นี้ที่พี่บอกว่าให้ขยับมาแล้วให้มันเกิดโมเมนต์เท่ากับตัวเนี้ยโมเมนต์มันก็จะหายไปแล้วนั่นเองครับเหลือแค่ R แบบอย่างเดียวดังนั้นก็ตอบเรียบร้อยครับเป็น Resultant แรงลัพธ์เพียงแรงเดียวกระทำห่างจากจุด C มาทางขวา สองจุดหกสี่ เมตรนะครับ แบบนี้นั่นเอง โอเค หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆนะครับ แล้วก็ลองทบทวนดูนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้พี่ตั้นลาไปก่อน สวัสดีครับ